สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ คุณก็อยู่กับผมในรายการ MR.BANKXCOM นั่นเองนะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม unturned New Year โอเค วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษ มิสเตอร์ X Game ครับ
ครับ
โอเค โอ้โห มันปล่อยให้เล่นฟรีแล้ว เย้ ดีใจมากเลยครับ โอเคฮะเกม Unturned นี่ก็เด็ก สิบหก ปีสร้างนะ โอ้โห เยี่ยมมาก ขอปรบมือให้หน่อยครับ โอเค โอเคฮะ ก็เป็นเกมแนว minecraft นะ ผสม DayZ นะ เอาชีวิตรอดนะจ๊ะ โอ้โห ก็น่าเล่นมากเลยเนอะ อือหือเยี่ยม โอเค ตอนนี้ก็การเล่น first play นะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรามาสร้างตัวละครกันก่อนเลย ทรงผมไหนดีครับ อืม ขอเลือกผมก่อน ทรงไหนดีครับ ทรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเค นี่คืออะไร สีเหรอ เฮ้ย แบบนี้ดีกว่าครับ นี่เยี่ยม สกีดู หน้าตาเราก็ต้องแบบเป็นมิตรกับชาวบ้านนะครับ โอเค โอเค เสร็จแล้วทำไงครับ นี่คือ โอ้โห มันก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเค back มา เริ่ม play กันเลย อ๋อ อะไร มีแบบ single player ด้วยไหมมีแบบสอนด้วย อ่า เราแบบเชื่อมต่อเลยนะจ๊ะ อ๋อ นี่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ เฮ้ย กดกลับ เซิร์ฟเวอร์อยู่ไหนอะ นี่คือ โอเค connect ไปเลยอะกำลัง connect เซิร์ฟเวอร์ เยี่ยม โอเคอะ โอ้ รู้สึกยัง อ้าว sorry time อ้าว อ้าว กำเลย เนี่ย มา เราจะลองเล่นของเราก่อนนะฮะ single player play เลย โอเค เราโหลดแล้ว โอ้โห โหลดที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สุดโอเค ก็มาต่อกันเลยครับในเกม unturned โอ้ yeah โอเค ก็เมื่อกี้เกิดอาการค้างนะ เลยผมตัดไปตอนแบบฝึกกันก่อนเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ไม่เคยเล่นจริงนะ โอเค ก็ได้ฝึกฝนมาสักนิดนึง นิดหน่อย นิดหน่อยเองนะจ๊ะ โอเค ผิดนะครับ นึกว่าของ โอเค ตอนนี้เราจะไปไหนกันดีเนี่ย ไม่มีที่ไปแล้ว โอ้ ได้เวลาว่ายน้ำไปตรวจสอบหมู่บ้านตรงนั้นนะ โอเค ไปครับ โอเค เดี๋ยวก็ขอตัดไปตอนที่ว่ายน้ำถึงเลยแล้วกันนะ เนี่ยก็ตัดกันมาแล้วก็ว่ายน้ำกันมาด้วยเวลาสิบปีนะฮะ กว่าจะถึงนะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาหยิบอากาขึ้นมา อ๋อ อาจจะอะ เห็นแล้วหนึ่งตัวตอนนี้ มันมาหาแล้วซีซ่อ ปัง เอื้อ นัดแรกผิด นัดสองยอมจะไม่ผิดนะ อย่ามากันมากดี โอ้โห บานเลยฮะ ซอมบี้ ซอมบี้ โอ้ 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 my god มันเล่นทางหลังเหรอ ไอ้พวกตุ๊ดเอ้ย ได้ เอือ ว่ายน้ำตามหรือเปล่า มันว่ายน้ำไม่เป็นนี่หว่าตกลง มันก็แค่เดินได้แค่ขอบขอบนั้นนะฮะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ อย่าตามมั่งดิวะ เอ้ย อย่าตามมา กูจะขึ้นฝั่ง อีบ้า ดูมันตามติดชีวิตเลย ตามติดชีวิตกูเลยนะ ไม่ได้ โอ้โห หลอกก็ไม่ได้ อาจารย์ ซิกแซกซิกแซก มันไม่ลงครับ โอ้ย ตายแล้ว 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 จะเอาไงดีครับ ไม่ออกครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะล่อมันไปตรงนั้นนะ โอเค ตามมาเลยไอ้หลาน ยิงปืนในน้ำได้ป่าวะ อย่านะ อย่านะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีการขู่ครับ โอ้โห นี่มึงจะว่ายตามติดชีวิตกูเลย โอเคครับ โอ้โห โอ้โห อืม มีการล็อกหลบ ล็อกหลบ ล็อกหลบครับ ล็อกหลบครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว หยิบปืนมา เออ เออ อ่า อ่า โอเค รอดแล้วครับ หิวเลือดครับตอนนี้ เย่เย่ โอเค มา มา ทีละห้าเอง บ้าเอ้ย โอเคฮะ ฟ้ากลับมาดีเลยครับ โอเค โอเค ฮิวให้หมดครับ โอเค ตอนนี้ลูกกระสุนเหลือเท่าไหร่ เหลือเจ็ด โอ้เยี่ยม ซีซ่า โอ้โห สองคัน โอ้ my god โอ้ โอ้ รถ รถ รถคาเบน รถคาเมล่า ออเดอร์กา โอ้เยี่ยม โอ้โห ซอมบี้คงไม่มีแล้วนะ โอ้โห ได้เวลาครับ นานยืน กำลังยืนแป๊บนะ แค่ตัวเดียวครับ ไม่เป็นไรฮะ โอ้เยี่ยม ที่นอนนอนได้ป่ะ นอนไม่ได้นะ ไหนวะ มึงอย่าตกใจมิสเตอร์เอ็กซ์โซนเกมครับ เรามาเดินเก็บของก่อน โอ้โห ของกิน อะไรเก็บไม่ได้ no space คืออะไร ของเต็มเหรอวะ แค่นี้เต็มแล้วเหรอ สามจุดสี่ กิโลเอง หรือว่ามันเก็บไม่ได้ ถ้าดังจะเก็บไม่ได้นะ อย่านะ อย่านะ เฮ้ยถังน้ำมันหรือเปล่า โอเคแปลว่าของเต็มจริงฮะ ยานี้มันทำอะไรได้เรากินก่อนเลยนะ โอ้ โอ้ เออ เออมันคืออะไร มันคืออะไร เราทิ้งของยังไง ไม่เข้าใจ ทิ้งยังไงครับของ ทิ้งของไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยหน่อยฮะ อ๋อยังไง drop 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 ครับ drop กด drop สิเออ มิสเตอร์เอ็กซ์โซนเกมในบ้าแล้ว แล้วแล้วเราแล้วเมื่อไหร่จะหายเนี่ยโอ้ จะเก็บอะไรไปดี เก็บถังน้ำมันนะ
เอ๊ะยังมีอย่างอื่นสำคัญกว่าเรา
โอเค โอเคมันมีคาเฟ่ด้วยนี่ว่ะ นี่ คาบได้ได้บ้างวะ edit ดิ ใส่ใส่ โอ้ใส่ยังไม่ได้โอเคโอ้โห นี่คืออะไรอะอันอันนะฮะนี่คือโคลดโอเคหายแล้ว ซอมบี้อยู่นั่นนะ
ไม่ยิงให้ตาย
แค่ตัวเดียวใช่ป่ะ โอเคเรียงนะครับ ปังโอเคเรียบร้อย หลับยาวเลยเพื่อน ยีเสื้อ อันนี้คืออะไรวะ
ยายา
อย่างนั้นกินยานี้ก่อนเลยนะจะได้ยาหมดนะ โอเค เราเสื้อมาครับ เรามีเสื้อใส่แล้วเยี่ยม
มึงอะไรมึง
อ้าวกดผิดเลย โอเคเท่ยังโอ้เยี่ยม หน้าตาเรากวนตีนขึ้นแล้วนะ โอเคคือผมจะเอาตรงนี้เป็นฐานเราเลยครับคุณคิดว่าไงคุณมิสเตอร์เอ็กซ์เกมครับ
กางเกง เออเอาเออช่างเอากางเกงก่อนนะ
เฮ้ยกางเกง โอ้โห หล่อแล้วหานี้ไม่หล่อ
แล้ว
เออลืมอย่างเงี้ย ใส่กางเกงกัน เยี่ยมโอ้โหตัวผมยังหล่อครับตอนนี้ แล้วก็ถือปืนด้วยนะนี่เป็นไงฮะ
นั่นกล้อง
กล้องโอเค ใส่ปืนนะ กล้องตรงไหนวะ นี่ไงเลดเลดซิงอ้อ ปืนลั่นเลย โอเคตอนนี้ บ้านหลังนี้ผมก็ผมก็จะทำเป็นบ้านแล้วกันนะ ทำเป็นบ้านอะไรวะมาแล้ว ย่อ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  โอ้โห มึงนัดสุดท้ายเลย ทำให้กูเหลือนัดสุดท้ายเลยเอ้ยมันมีลูกกระสุนหรือเปล่า ลูกกระสุนอะไรเอ่ยแฟมิแต่กันไม่ใช่ครับ โอเคตอนนี้เราก็จะมาเคลียร์ซอมบี้แถวนี้สักตัวขอให้มีสักตัว โอเคตอนนี้เราก็จะไป จอดรถ เราก็จะไปจอดรถที่หน้าประตูเรานะแล้วทำไมขับไม่ได้ น้ำมันนี่นี่เองฮะโอ้ นี่ครับน้ำมันใส่ครับ enter ครับอ้าวน้ำมันใส่ไงอีกอะ เออเท อืมเรียบร้อยฮะ คันนั้นมีน้ำมันหรอวะเดี๋ยวลองตรวจสอบมาดู มีแปดเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหน้ำมันไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เลยเนี่ย โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปจอดไว้ที่หน้าประตูเราก่อนเลยแล้วกันนะ เผื่อที่ฉุกเฉินนะ เราเอากั้นซอมบี้ด้วยนะจะได้เกาะซอมบี้ก็เข้ามาไม่ได้
เออมันต้องไปประตู เออ
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะวิ่งเข้าทางหน้าต่างนะ โอเค อ้าว ได้ป่ะ โอ้ย คุณมิสเตอร์เอ็กซ์เกมคุณช่วยหน่อยอะ โอเคฮะใครสนใจที่จะเล่น Unturned หรือว่า Return กับผมนะ ก็ add Steam มาได้เลยนะ มิสเตอร์ Back คอมไทยนั่นเองนะ เดี๋ยวผมก็จะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะใต้ description นะจ๊ะ โอเค อย่าลืม add มาเล่นกันมากๆเลยนะ โอเค เกมนี้ก็เกมหนึ่งนะผมชอบมากเลยนะ ก็ขอขอบคุณนะเด็กคนนั้นนะที่สร้างเกมนี้มาให้พวกเราเล่นกันนะก็ขอขอบคุณจากใจเลยนะฮะ โอ้ข้างๆปืนหรือเปล่าเนี่ย Red Flag อ๋อไม่ใช่ โอ้โหไฟฉายอะเยี่ยม คือว่าเราเอาของไปทิ้งไว้ในบ้านกันก่อนดีไหมฮะเราเอาของไปทิ้งในบ้านก่อนเนี่ยหรือว่าเอาน้ำมันไปเติมในถังนั้นครับไปครับ โอเคตอนนี้คุณมิสเตอร์เอ็กซ์เกมก็กำลังบังคับนะจ๊ะ โอเคใส่น้ำมันก่อนเลย ถอยนะถอยอะ คุณนี่ ก็โง่เหมือนผมนะ โอเคเทเสีย มาเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองฮะ โอ้ย ทำอะไรเนี่ย นี่เขาเทกันอย่างนี้นี่เขานี่เขาเทกันอย่างนี้ โอเค เราเอาเอ้ยนี่ไงได้ละ Enter ไม่ใช่ฮะ ไม่รู้ครับอย่างนั้นเรา มันหมดเหรอ
ไม่มีน้ำมัน
เออก็โง่กันตั้งนาน drop ก่อนเลย drop อืม อะไร drop อีก drop โอเคนี่ก็เป็นบ้านของเรานะจ๊ะ ฐานทัพอันร้ายครับฐานทัพอันโหดร้ายนะฮะ <laughs> ฐานทัพอันโหดร้าย โอเคนี่ก็มีไฟฉายที่ตอนไว้ตอนกลางคืนได้นะนี่ครับ โอเคได้ไฟไฟฉายมาแล้วนะ
ในบ้านนี้
โอเคก็ได้ไฟฉายมาแล้ว บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะตรวจสอบแล้วเปิดประตูก็ไม่ได้เหลือนัดสุดท้ายเองนะลูกกระสุน โอเค ตอนนี้เราก็เก็บของกินมาก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค item s เลขสี่ขอกินก่อนเลย yeah yeah อ้าว โอเคฮะ ตอนนี้ความหิวน้ำก็เยอะขึ้นเลย อะไรเนี่ย อัน อันนะฮะ คืออะไร คือ คือกล้องถ่ายรูปเหรอ หมวก โอ้โห อย่างหล่อ แล้วนี่คืออะไร เล่นให้หมดอะ นี่ไฟฉาย คืออะไรวะ กระดาษเปล่า นี่คือแคท แคทแคม แก้ว เอาไว้ แก้ว เอาไว้ตักน้ำกินได้หรือเปล่า กระดาษนี่คงไม่สำคัญนะ ทิ้งไว้ฮะ เอาแก้วมา แก้ว แก้ว โอเคฮะ นี่คืออะไร yellow อะไรไม่รู้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ที่อยู่แล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่เจอคนเลยนะ โอ้โห ทำไมเซิร์ฟนี้มันเฮียบอย่างนี้ฮะ <laughs> เฮียบยังไงเนี่ย นี่เราเล่นแบบ single player นะฮะ โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวค่อยเปิด hotspot ให้เข้ามาเล่นกันนะ โอเค อะไรเอ่ย อ่า ยาเม็ดสีเขียว เฮ้ย มันช่วยระงับนั้นได้ป่ะ ฮะ มิสเตอร์ ลองดูนะ โอเค กินยาด้วย อืม หนักกว่าเดิมเลย โห เดินเซแล้วตอนนี้มั่วมาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ โอเค สำหรับวันนี้เราก็ได้เล่น Unturned ไปก็ก็สนุกสนานดีนะ โอเค ใครสนใจจะเล่นกับผมนะ ก็ add Facebook มามาก่อนนะ แล้วค่อยมาถามนะ ว่ามาเล่นกันยังไงนะ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังเองนะจ๊ะ โอเค ก็วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ก็ part หนึ่งก็แค่นี้ครับ โอเค วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ คุณลาคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ
Do we have to be sacrificed? Bounds of catches are all ringing in the dark. Why do we have to live in a dirty world?